สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วก็ประมาณ หก แท่งก็ประมาณ สี่พัน กว่าจุดนะฮะ เมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์บอกว่านะครับยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะหรือว่าเป็นการย่อสัญญาณลงเล็กๆ แต่เป็นการพักตัวของรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะสรุปก็เป็นแค่การพักตัวจริงๆ ยังไม่เดินทางไปไหนนะครับ ส่วนวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับ แต่ก็ยังไม่อยากจะขึ้นหรือว่านะฮะหากจะขึ้นนะครับเขาก็จะมีเปอร์เซ็นต์การขึ้นเหลือนิดเดียวแบบนี้นะครับนะฮะสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับยังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้น แต่ตอนนี้ก็เริ่มจะขยับขึ้นมาได้อีกนิดนึงนะฮะส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะฮะแรงซื้ออยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะเข้าสู่โซนที่เรียกว่าแข็งแรงแบบนี้นะเหมือนเกือบแข็งแรงนะฮะส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงและมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับยังคงอยู่ในกรอบบริเวณนี้ก่อนหรือว่ากรอบการพักตัวนะครับยังไม่สามารถที่จะเดินทางได้นะครับถึงจะเดินทางได้ก็จะเป็น อ่า period ที่สั้นๆเท่านั้นนะครับเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงนะครับเรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดนะครับเช้านี้เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วสามแท่งนะฮะยังไม่ไปไหนยังฟ้าฟ้าแดงๆนะฮะสามแท่งยังไม่เคลื่อนที่ไปไหนแต่ในระยะใกล้นะฮะในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะฮะในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะครับนะฮะตามระบบของเรายังไม่ให้หลุดโซน over market ลงมาก่อนนะครับถึงจะ confirm ว่าอยากจะลงนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นตอนนี้กำลังแค่จบรอบสัญญาณพักตัวนะฮะใครเรียนไปแล้วก็เป็นการจบรอบสัญญาณการพักตัวเท่านั้นนะครับนะฮะส่วนตลาดนะครับตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้ออยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่สี่ชั่วโมงนี้ว่านะครับตอนนี้นะครับเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่ออาจจะเป็นการพักตัวก่อนนะฮะเมื่อหากเป็นการพักตัวในระดับนี้นะครับเราจะยังคงจะมองเป็นการเคลื่อนที่ที่ไม่มีแรงนะครับแรงซื้อแรงขายพอๆกันตามกลไกเบื้องต้นของตลาด Forex ก็จะสรุปว่ามีโอกาสที่จะ อยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับอยู่พักตัวบริเวณนี้ก่อนนะฮะทีนี้เรามาดูใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นตามระบบของเราเอาตรงนี้ดีกว่านะฮะ ตอนนี้นะครับเดินทางมาแล้วเจ็ดแท่งนะครับก็ยังประมาณ สี่ถึงห้าร้อย จุดก็คือยังไม่มีแข็งแรงสักเท่าไหร่ นะครับนะฮะเมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่าเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงแต่จะลงได้อีกไม่เยอะนะฮะลงมานิดเดียวแล้วหลังจากนั้นตรงนี้เป็น action market ที่เกิดขึ้นนะครับนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นแต่กำลังค่อยๆขึ้นนะฮะค่อยๆขึ้นก็ยังไม่เป็นภูเขาหรือว่าเหวสักเท่าไหร่ แบบนี้นะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่เกือบเกือบแข็งแรงแล้วนะครับส่วนแรงซื้อแรงขายยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงและมีแนวโน้มว่าจะลดลงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่านะครับอาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับยังไม่เคลื่อนที่ไปทางไหนก็คงต้องใช้เวลาอีกหลายวันนะครับนะฮะแบบนี้นะครับเพราะว่านะฮะ กลไกเบื้องต้นที่ทำให้กราฟขับเคลื่อนนะครับมันคือปัจจัยที่ทำให้กระทบค่าเงินนั่นเองนะครับอาทิตย์นี้นะฮะเป็นข่าวตัวเลขเศรษฐกิจหมวดที่หนึ่งนะครับปัจจัยตัวเลขเศรษฐกิจนะฮะ นโยบายแล้วก็สรุปแล้วก็นะฮะแบบนี้นะฮะจะทำให้กราฟเกิดการเคลื่อนที่ในระดับหนึ่งใน ปัจจัยที่เป็นฝั่งดอลลาร์นะครับแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับแล้วก็ หาความเสี่ยงในการตัดสินใจนะครับนะฮะนะฮะ แบบนี้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับในระบบ ที เอ แล้วก็นะครับสำหรับนะฮะเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ นะฮะกรกฎาคมนี้นะครับเราจะมีเรียนกลุ่มนะฮะแต่เป็นเรียนคอร์สนี้เป็นคอร์สฟรีนะครับเป็นเบื้องต้นของ กลไกเบื้องต้นของตลาด Forex นะครับแล้วก็ปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับนะฮะตามเงื่อนไขที่ลงให้นะครับเรามีเงื่อนไขอยู่นะครับก็ติดตามกันได้นะครับในทั้งในกลุ่มนะฮะแล้วก็ใน Facebook ส่วนตัวนะครับแบบนี้นะฮะใจเย็นๆนะครับเพราะว่าอาทิตย์นี้นะครับเป็นอาทิตย์ที่นอนฟาร์มจะต้องวางแผนในการหาไม้สวยๆนะฮะหาไม้สวยๆนะครับเพื่อที่จะเอาไว้ชนข่าวกันนะครับใครเรียนไปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับอาทิตย์นี้เราจะใช้เทคนิคที่ชื่อว่าออเดอร์ชนข่าวนะครับแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ